สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ นะครับเรามีสายเข้ามานะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผมครับ
ครับ
พอดี
ผันเรือครับ
น้ำมันนั้นมันมีน้ำผสมซึ่งการมันเข้าไปในใต้กรอง
ครับผมครับ
แล้วก็ใต้น้ำออกไปแล้วตั้งน้ำมันเทออกแล้วไปได้กรองแล้วแต่ว่าไอ้ก้นนั้นยังขึ้นเลย ไอ้ก้นน้ำมันนั้น
ไฟยังโชว์อยู่ใช่ไหมครับ
กับมีเสียงดังเลยหลังวี่อยู่ แกไม่ให้ตอดปลั๊กแกก็
อืม
ตอดปลั๊กมันโคเบ็ดแล้วก็ยังไม่ให้
อ๋อ
อันนี้ได้นำ
ไม่จากว่าน้ำเข้าไปใน ปั๊มไม้ไม่รู้
อันนี้ได้นำรถเข้ามาที่ตู้บ้างยังครับตรวจทำที่อู่ข้างนอก
ไม่ได้ไปกับยังไม่ว่าสิเดี๋ยวว่าเราไป
จริงๆจริงๆอาจจะต้องมาถ้าทำหมดแล้วต้องเอารถมาดับไฟที่ตู้นะครับใช้เครื่องดับครับ
ซึ่งตอนนี้น้ำ
อ๋อดับไฟครับ
ใช่ครับดับไฟที่โชว์อยู่ครับ
มันยังมีอยู่ไหม
อ๋อเดี๋ยวใต้มันเหลืองเดี๋ยวหน้าก่อนไว้กัน
ครับผมครับ
เดี๋ยว <coughs> อ่ะซึ่งตอนนี้แก้ปัญหาได้ยังอ่ะครับ
มามัน ใต้มาแล้วจับได้วันเลยมันยังดังเลย
อ๋อยังโชว์
ยังโชว์อยู่เลยนะ
ไฟยังโชว์อยู่เลย
อยู่นะ
ครับผม
นะครับก็น้ำมันก็ ถ่ายยกทั้งถ่ายหมดแล้วกรองเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ว่าไฟยังขึ้นอยู่
คือ อ๋อ ยกตั้งออกมาเลยที่ออกมัน
อ่า
อืม
ครับผมไฟก็ยังขึ้นอยู่นะครับไฟยังโชว์อยู่
อืม
ครับไม่ใช่ไอ้คนก็ไงไอ้ตัวน้ำมันมดแต่ไอ้คนอีกตัวอยู่ดัง
อืม
ทางขวามือ
ครับ
ครับ
เป็นรูปไปได้อ่ะ
ถ้าน้ำมันมดมันอยู่อันหลัง
อ่าครับผมครับ
อ๋อ เป็นทางน้ำมันหรือสักก็เป็นจุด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 นะประมาณนั้นไหมครับผม
ครับครับ
เป็นรูปสีเหลืองนะครับ
อ๋ออ้าว
อืมนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยววิธีการแก้ปัญหานะเดี๋ยวฟังทางวิทยุนะครับนะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะนี่ก็
ครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สัญลักษณ์เตือนเกี่ยวกับนะครับ
อืม
ไส้เขาเรียกว่าอะไรนะไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงไหมครับ
กรองโซล่า
อืม
กรองโซล่าบ้านเรากรองโซล่านะครับก็
กล้องโซล่า ก็
มีสิ่งเจือปนเยอะนะครับอย่างเช่นพวก
อืม
น้ำ
น้ำนะครับ
อ่า
อ่าเศษขยะพวกนี้เข้าไป
ก็ อาจจะเกิดจากการเราที่ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มไม่ได้มาตรฐาน
อ่า
นะครับ ก็ถ้ามีน้ำเยอะมีสิ่งเจือปนเยอะนะครับไฟตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ
อ่า
ถามว่าใช้งานขับรถได้ไหมก็ยังขับได้ปกตินะครับ
แล้วไอ้น้ำที่มันผสมนี่เราเอาออกได้ยังไง
แต่ วิธีการแก้ไขนะครับก็มันจะมีสกรูครับอยู่ด้านข้าง
โอ้ท้ายกรอง
ท้ายกรองนะครับผม
อ๋อใช้
อ่า
นะครับ
กรองน้ำมันใช่ไหม
คลายออกมานะครับ
ใช่ครับคลายออกมาแต่อย่าให้หลุดนะครับ
อ่า
เราคลายเฉยๆ
ใช่ครับแล้วก็คลายออกมาเพื่อให้น้ำมันมันออกแล้ว
เพื่อ
เป็นรูระบาย
ก็เรา ใช่เป็นรูระบาย
แล้วกดไล่
นะครับ
คือ
น้ำจากปั๊มด้านบนเป็นตัวกดอยู่
ใช่ ใช่ทีนี้ด้านบนจะมีตัวกดอยู่นะครับ
อ๋อ อ่าก็ต้อง
ถ้าเปรียบเหมือนยกแยกยกแยกนะ
เย็กเย็ก
อะไรประมาณนี้นะครับ
เอาออกเอาน้ำ
เอาน้ำออกมานะครับผมนะครับแล้วก็
ออกเอาน้ำออก
พอกดไล่น้ำเสร็จก็ขันสกรูไว้ที่เดิมนะครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าทำแล้วนะครับ ถ้าไม่หายนะครับ
ทำแล้ว
ก็แนะ
ทำแล้วแล้วไอ้ตัวที่มันโชว์ต้อง
ไม่หายนะครับก็บางทีอาจจะต้องแนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองเลยครับผมนะครับ
มันไม่หาย
เพราะบางทีไส้กรองมันยังไง
อืม
มันตันมันตัน
มันหมด
ไส้ไส้กรอง
มันตันแล้ว มันหมดสภาพแล้ว
มันเสียสภาพการกรอง
ใช่
ไส้กรอง
นะครับ
ครับผม
น้ำมันใช่ไหม
บางทีมันโดนเยอะเกิน
ถูกต้องครับผม
กรองน้ำมันเชื้อ
ครับผม
ใช่ครับ
เพลิงอ่า
ถูกต้องครับผมนะครับ
อ่า
ก็ไม่กี่บาทนะผมว่านะไม่กี่บาทนะครับ
อ่าก็ แล้วมันจะหายเองไหมถ้าโดยปกติ
มันก็จะหายเลยครับผมนะครับ
หายเองเลยใช่ไหม
อ่า
ถูกต้องครับผมนะครับ
อ่า
แต่ของพี่เขาไม่หายอัน
เขาไม่หาย
เขาไม่หาย
นี้อยากให้แนะนำมาที่ศูนย์นะครับ
ทำแล้ว อ่า
ใช่ครับ
เรามา
ก็ให้เอาเข้าที่ศูนย์
ผมนะครับ
ครับผมครับ
ก็เมื่อกี้ไม่ได้ถามว่าใช้อะไร นะฮะใช้ toyota หรือใช้ยี่ห้อไหนอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมมันก็ใกล้ใกล้เคียงกันใกล้
ใกล้ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันก็
เคียงกัน
หลักการการทำงานใช้เหมือนกัน
วิธีการก็เหมือนกันอ่า
เหมือนเหมือนกันครับผม
ครับผมครับ
ครับผมอันนี้ก็
นะครับผมนะครับ
รับอังเปาไปเลยครับ
<laughs> ครับผม
อืม
<laughs> คำถาม
<laughs>
ก็ในส่วนตรงนี้ก็แนะนำนะครับแนะนำว่าให้เติมน้ำมันที่
แรก อืม
ปั๊มครับ ให้มาตรฐานสักนิดนึงนะครับผมนะครับ
อืม อันนี้ ครับคือปัญหาเรื่อง
เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าข้าง
ปั๊ม
บาง
เวลาเติมเนี่ย มันจะมีน้ำปะปนมาหรือเปล่านะครับผม
บางทีปั๊มก็มาตรฐานพี่แดงแต่ว่า ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง
มันมัน
อืม
นะครับ
มันฝังอยู่ใต้ดินใช่ไหม
ใช่
อืม
โอกาสที่น้ำมันจะ
ครับผมครับ
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้ผมว่าปั๊มก็เป็นมาตรฐานหมดแล้วนะ
เข้าไป
อืมนะครับ
อ่า
ครับผมครับ
ครับ